สาวโพสต์แฟนหนุ่มติดอยู่เรือหลวงสุโขทัยติดต่อไม่ได้จากกรณีเรือหลวงสุโขทัยล่มกลางอ่าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังปฏิบัติการค้นหาอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ที่สูญหายอีกสามสิบรายล่าสุดพบว่ามีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่าไหนบอกจะรอแล้วทำไมจึงกลายเป็นเราที่เป็นฝ่ายรอล่ะ แฮชแท็กเรือหลวงสุโขทัย แฮชแท็กเรือล่ม แฮชแท็กแฟนจ๋าทหารเรือ แฮชแท็กพยาบาลทหารเรือ แฮชแท็กแฟนทหาร โดยเจ้าของคลิปบอกว่าแฟนหนุ่มอยู่ในเรือหลวงสุโขทัยที่ล่ม ล่าสุดยังติดต่อไม่ได้ หลังจากนั้นก็มีชาวโซเชียลเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ล่าสุดเจ้าของคลิปอัปเดตว่ายังไม่มีวี่แววแฟนหนุ่มติดต่อกลับมา ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ